สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany วันนี้เป็น Reise bei Aoy พาชม Köln นะคะ เมืองที่ตัวเองอยู่ พาเที่ยวเมือง ตรงนี้เรียกว่าถนนบูรพัฒน์ ดูถนนมัน
ที่มองเห็นไกลๆยอดวิหารแหลมๆนั่นคือมหาวิหารโคโลน หรือชาว เยอรมันจะเรียกว่าเคอร์เนอร์โดม เคอร์เนอร์โดมนี่จะใหญ่กว่า Kirche นะ จะใหญ่กว่าโบสถ์ เขาจะเรียกกันว่า Kathedrale นะคะ เพราะว่าใหญ่มาก เก่าแก่มากค่ะ อ๋อยจะพาเดินจากฝั่งแม่น้ำไรน์นะคะ เดินขึ้นบันไดขึ้นไปชม แม่น้ำฝั่งแม่น้ำไรน์นี่จะติดกับ อาสตัดค่ะ เป็นตลาดเมืองเก่าที่มีร้านอาหารเยอะๆมหาวิหารโคโลนี่เยี่ยมชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่า ค่าผ่านประตูเข้าไปเยี่ยมชมด้านใน เยี่ยมชมฟรี ใครผ่านไปผ่านมาก็เยี่ยมชมได้ค่ะ แต่อ๋อยไม่ได้ไปพาไปถ่ายข้างในนะคะ ว่าคนเยอะมากคิวยาวเหยียดเลยอะค่ะ ถึงแล้วค่ะ แลนด์มาร์คของโคโลญ ใครมาก็ต้องมาถ่ายที่นี่ ไม่งั้นมาไม่ถึงโคโลญเนาะ ที่นี่คือสะพานโฮเฮินซอเลนนั่นเอง หนุ่มสาวเขานิยมเอากุญแจมาคล้องไว้ที่นี่ เพื่อจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้รักกันตลอดไป เพื่อจะได้แต่งงานกัน เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ แต่อ๋อยก็ไม่เคยมาคล้องค่ะ แต่ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง จากจาก สะพานโฮเฮินซอเลนเนี่ย เดินข้ามไป เดินไปยาวไปอีกฝั่งหนึ่ง จะไปถ่ายรูปจากจุดชมวิวอ่ะ จะสวยมากค่ะ หรือว่าจะรอให้ตะวันใกล้ตกดินถ่ายก็จะสวยมากเหมือนกัน จุดนี้คือย่านอาสตัดค่ะหรือว่าย่านตลาดเมืองเก่านั่นเองเอ่อจุดนี้เป็นร้านอาหารทอดยาวตลอดแนวเลยค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารเยอรมัน อาหารอิตาเลียน มีทุกเชื้อชาติค่ะเอ่อเที่ยวชมเหนื่อยแล้วใครหิวเดินมาย่านนี้เลยค่ะ เดินลงมาจากทางเคอร์เนอร์โดมทางวิหารนั่นเอง มีทุกอย่างค่ะ ย่านนี้เรียกว่าฮอยหมากค่ะ ย่านนี้ร้านอาหารก็เยอะเหมือนกัน เป็นร้านอาหารเก่าแก่หลายร้านเลยตรงนี้ เอ่อ แต่วันนี้เขากำลังซ่อมแซมมันไม่ค่อยสวยเลยไม่ค่อยถ่าย หิวมาเลยค่ะตรงนี้มีทุกอย่างครบ แล้วค่ะแหล่งละลายซับชิลเดอะกลาสเซอร์แหล่งช้อปปิ้ง สามารถเดินช้อปปิ้งได้ตั้งแต่ถนนนอยหมากยาวเป็นรูปตัวยูไปจนถึงมหาวิหารโคโลนเลยค่ะ แบรนด์เนมเราก็มีค่ะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าเมืองดุสเซลดอร์ฟสามารถแต่ว่าสามารถเสียเงินได้แน่นอนค่ะ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงยังพาชมสถานที่สวยงามในเมืองโคโลนไม่ครบเลย เดี๋ยวเอาไว้อ๋อยถ่ายให้ในคลิปหน้านะคะสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่มารับชมวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ